สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง เดอะแจกซอคเกอร์ ครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลมากมายครับของฟุตบอลประจำวันที่ แปด ธันวาคมนะครับผม แต่ว่าก่อนเข้าไปวิเคราะห์เราลองไปดูรีวิวนะครับผลฟุตบอลที่เราวิเคราะห์กันมาก่อนนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับคาชิวะเรโซครับเสมอกับวิเซนโกเบไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ผมให้ผิดนะครับผมแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดครับเสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ครับไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมให้สุโขทัยชนะเนาะก็ผิดนะครับผมและคู่สุดท้ายครับนครปฐมครับแพ้ให้กับลำพูนวอริเออร์ไป ศูนย์ ประตูต่อสามครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกครับผมส่วนวันที่หนึ่งธันวาคมครับเป็น บี จี ครับที่เฉือนชนะทูแบงคอกไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ผมให้ถูกนะครับผมทั้งผลชนะและก็สกอร์นะครับผมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านฮะชนะเอเวอร์ตันครับผมไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมก็ทายถูกนะครับผมแล้วก็ทางด้านเรอัลมาดริดครับชนะเกตาเฟ่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมก็ทายถูกนะครับว่าให้มาดริดชนะขาดนะครับผมก็วันที่หนึ่งนี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปทั้งสามคู่เลยครับส่วนวันที่สองธันวาคมครับเป็นทางด้านโรม่าครับแพ้ให้กับอตาลันตาครับผมไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับผมคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมว่าอตาลันตาจะบุกมาชนะนะครับแล้วก็เซบีย่าครับเสมอกับโอซาซูน่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ผมให้ผิดนะครับผมแล้วก็ปอร์โต้ครับชนะ สองศูนย์ ครับแก่คาซาเปรียนะครับผมคู่นี้ผมอ่าก็ให้ถูกนะครับแต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ได้ขาดนะครับผมก็ต้องขออภัยไปด้วยเนาะส่วนวันที่สามครับยะโฮครับผมเสมอกับบุรีรัมย์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมให้ยะโฮชนะเนาะแล้วก็เกมค่อนข้างเดือดด้วยใบแดงถึงสามใบนะครับผมคู่นี้ผมให้ผิดนะครับผมคู่เลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นการเปิดบ้านฮะชนะเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับผมนี่เป็นนัดแรกเนาะของรูดฟนิสเตอรอยครับก็เก็บชัยชนะไปได้ครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมว่าเป็นนัดแรกนะบอลเปลี่ยนโค้ชส่วนนัดที่สามครับของวันที่สามครับก็เป็นไบเยิร์นมิวนิกครับแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับผมศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนี่ก็เป็นนัดแรกนะของไบเยิร์นมิวนิกครับที่แพ้ในฤดูกาลนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของแวร์ซองกอมปานีนะครับผมก็คู่นี้ผมให้ผิดนะครับผมส่วนวันที่สี่ธันวาคมครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านฮะถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมให้ถูกทั้งอ่าแมนซิตี้และก็สกอร์นะครับผมตรงเป๊ะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมก็ทายถูกนะครับผมให้ถูกไปเรียบร้อยส่วนคู่ที่สามครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันครับแพ้ให้กับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อห้าครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมเพราะผมบอกว่าเชลซีจะถล่มอย่างแน่นอนครับวันที่สี่นี่ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับส่วนวันที่ห้าครับเป็นทางด้านฟูลแลมครับชนะไบรตันไปสามประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมแล้วก็คู่บอร์นมัธครับชนะสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแบบพลิกความคาดหมายครับคู่นี้ผมก็ให้ผิดต้องขออภัยด้วยครับและเมืองทองยูไนเต็ดครับชนะชอนบุกมอเตอร์ครับไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ผมให้เสมอเนาะก็ผิดนะครับผมแต่ว่าถ้าในความเป็นราคาต่อรองก็ถูกนะครับผมเพราะว่าคู่นี้เนี่ยชอนบุกมอเตอร์เนี่ยมาต่ออย่างแน่นอนแต่ผมให้เสมอเนาะแต่ก็ตีเป็นผิดไปก่อนเนาะโอเคส่วนวันที่หกครับผมเป็นสตุ๊ตการ์ทครับชนะเบอร์ลินไปได้สามประตูต่อสองครับคู่นี้ผมให้ถูกนะครับผมแล้วก็อาตาลันต้าครับเปิดบ้านชนะเอซีมิลานไปได้สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะครับผมแล้วก็อินเตอร์มิลานครับชนะปาม่าไป สามประตูต่อหนึ่งครับผมก็ให้ถูกนะครับอ่าวันที่หกนี่ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบทั้งสามคู่ครับก็ช่วงที่ผ่านมาครับบทวิเคราะห์ของเรานั้นต้องบอกว่าเข้าเป้านะครับผมเกินคาดนะครับผมก็เฮงๆรวยๆกันนะครับผมอ่ะไม่รอช้าครับเราไปเข้าบทวิเคราะห์ประจำวันที่แปดธันวาคมกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับแล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะอ่าใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่แปดธันวาคมครับสองห้าหกเจ็ดนะครับจะมีคู่อะไรกันบ้างเราลองมาติดตามกันเลยนะครับคู่แรกครับที่เดอะแจกคัดมาให้ครับก็จะเป็นทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับผมคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มครับพบกับอาร์เซนอลนะครับผมและคู่สุดท้ายครับสเปอร์ครับพบกับเชลซีอย่าลืมนะครับคู่นี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับที่ทางเดอะแจกมาแจกเสื้อฟุตบอลนะฮะเพียงแค่ทุกท่านนะฮะและ เอฟ ซี พี่น้องฮะทายสกอร์เข้ามาครับว่าผลคู่นี้ฮะใครชนะครับผมสกอร์เท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะฮะส่งก่อนเตะล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะครับผมย้ำนะฮะส่งก่อนเตะล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะครับผมท่านจะรับทันทีเลยเมื่อทายถูกฮะเสื้อเกรด player ครับหนึ่งตัวครับในหนึ่งวันฮะสิบท่านแรกเท่านั้นครับที่จะได้รับเสื้อของเราไปนะครับผมโอเคเราก็ขอกำลังใจอีกสักนิดนึงฮะก่อนจะเข้าบทวิเคราะห์วิจารณ์กันนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮะใต้คอมเมนต์ฮะช่วยกันมาเล่นเกมเยอะๆฮะร่วมกิจกรรมกันนะเดี๋ยวแจกเยอะๆครับเดี๋ยวแจกอยากแจกจริงๆครับเราไม่ได้แจกแค่คู่ฟุตบอลฮะแต่เราแจกเสื้อแจกตัวเด็ดตัวเน้นนะฮะตัวทำเงินนะฮะของวันวันนั้นทั้งวันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าฮะเป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับราชบุรีนะครับโดยคู่นี้ฮะจะเตะกันในเวลานะฮะสิบแปดนาฬิกาของบ้านเรานะฮะสิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะเราลองมาดูนะฮะอันดับตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับบุรีรัมย์ฮะแข่งมาสิบเอ็ดนัดฮะชนะแปดนะฮะเสมอสามยังไม่แพ้ใครเลยนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนฮะราชบุรีฮะแข่งมาถึงสิบสี่นัดฮะชนะห้าฮะเสมอสี่แล้วก็แพ้ห้าฮะอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับถือว่าปีนี้เนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมานะครับสำหรับราชบุรีโอเคเราลองไปดู head to head นะฮะสิบห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาครับค่อนข้างจะคมเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าบุรีรัมย์ฮะเก็บชัยไปถึงสามครั้งฮะเสมอสามแล้วก็เป็นทางฝั่งราชบุรีฮะชนะได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับเราลองมาเช็คฟอร์มนะฮะห้านัดหลังสุดกันก่อนดีกว่าเนาะเริ่มจากทางด้านบุรีรัมย์นะครับผมเพิ่งจะเปิดบ้านนะแพ้กับฟอนตาเล่ฮะศูนย์ประตูต่อสามครับแล้วก็เปิดบ้านนัดที่สองฮะชนะสุโขทัยไปได้ส องศูนย์ ฮะแล้วก็นัดที่สามครับเสมอกับระยองฮะ หนึ่งหนึ่ง ฮะแล้วก็นัดที่สี่ฮะแพ้กับมารินอสไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับในแชมเปี้ยนลีกครับและนัดสุดท้ายฮะบุกไปชนะฮะลำปางถึงถิ่นฮะหนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนด้านราชบุรีฮะห้านัดหลังสุดนะครับเปิดบ้านนะครับชนะขอนแก่นไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็นัดที่สองฮะถล่มนะฮะบ้านค่ายนะฮะไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็บุกไปแพ้ฮะพีทีประจวบฮะสามประตูต่อสองครับผมแล้วก็เสมอกับสุโขทัยฮะสองสองฮะนัดสุดท้ายฮะชนะฮะชลบุรีมาได้ฮะสองประตูต่อสามนะครับแน่นอนครับนักเตะที่น่าจับตามองฮะก็ยังเป็นนักเตะต่างชาติครับสำหรับบุรีรัมย์นะครับลูคัสคิสพริมนะครับผมแล้วก็มีกองหลังฮะอย่างดิอองกูรูนนะครับผมธีรทรบุญมาทันฮะอ่าแล้วก็ยังมีอ่าคริสติสกู๊ดนะครับผมสุภชัยใจเด็ดนะฮะคอยล่าตะข่ายครับแล้วก็ยังมีนะฮะสุพนัทเหมือนตาฮะที่กลับมาจากเบลเยียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยนัดนี้ฮะผมคิดว่าฮะทางฝั่งของทางด้านออสมานะฮะวิเอร่านะฮะอาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆนะฮะบุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นเน้นในถ้วยของทางฝั่งแชมเปี้ยนลีกซะมากกว่าครับก็อาจจะทำให้มีการอ่า rotation นักเตะก็เป็นไปได้นะครับส่วนทางด้านนักเตะที่น่าจับตามองของราชบุรีครับฟันอิกฮะโบเกียฮะโจนาธานเข็มดีฮะธนวัฒน์นะฮะตอนนี้ก็หายเจ็บกลับมาฮะลงเล่นได้แล้วนิดๆหน่อยๆนะจักรพันธ์แก้วพรหมครับศิวกรฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าดูกันตามหน้าเสือนะครับผมก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยเหนือกว่าทุกทางครับและยิ่งมาเล่นในถิ่นของบุรีรัมย์อย่างนี้นะฮะรอดยากฮะคู่นี้ฮะสกอร์ที่ฟันธงของเดอะแจกคิดว่าน่าจะเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับผมไม่ยากเย็นสำหรับทางเต็งหนึ่งนะครับผมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับผมเราไปต่อกันคู่ที่สองเลยดีกว่าครับไม่รอช้าเนาะคู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนาะฟูลแลมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมโดยคู่นี้นะครับผมจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงของบ้านเรานะครับผมเราลองมาดูอันดับตารางคะแนนนะฮะที่น่าสนใจของทั้งสองทีมเลยดีกว่าเนาะเริ่มไปทางเจ้าบ้านครับฟูลแลมครับตอนนี้เตะไปแล้วสิบสามนัดฮะชนะห้าเสมอสี่แล้วก็แพ้สี่นะครับผมยิงได้สิบแปดประตูฮะแล้วก็เสียสิบแปดประตูเนาะลูกได้เสียก็คือศูนย์นะครับผมอยู่อันดับที่สิบของตารางส่วนทางด้านของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเตะไปแล้วสิบสามนัดนะฮะชนะเจ็ดนะฮะเสมอสี่แล้วก็แพ้สองครั้งครับยิงได้ยี่สิบหกฮะเสียสิบสี่ครับอยู่อันดับที่สองนะครับผมซึ่งก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลเนาะแต่ว่าวันนี้ฮะต้องบุกมาเยือนฟูลแลมนะฮะเราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจก่อนดีกว่าเนาะทั้งสองทีมฮะเคยพบกันมาแล้วนะฮะสิบห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฟูลแลมเนี่ยชนะไปได้สองฮะเสมอห้า แปดครั้งล่าสุดฮะเป็นทางอาร์เซนอลฮะเก็บชัยชนะไปได้ครับแต่ว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาฮะเมื่อปีที่แล้วฮะเดือนธันวาคมนะฮะสิ้นปีพอดีเนาะก็เป็นทางฟูลแลมครับที่เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ฮะสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็เราลงมาดู อ่าห้านัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านก่อนดีกว่าเนาะฟูลแลมครับเพิ่งจะเสมอกับสเปอร์ฮะมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็นัดที่สองฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อสี่ครับผมแล้วก็บุกไปชนะคริสตัลพาเลซฮะศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมแล้วก็เปิดบ้านฮะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สองประตูต่อหนึ่งนัดสุดท้ายครับเสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนครับเพิ่งจะถล่มนะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้านไปเลยครับสองประตูต่อห้าครับผมแล้วก็ไปถล่มฮะสปอร์ติ้งลิสบอนฮะหนึ่งประตูต่อห้าครับผมในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเนาะแล้วก็เปิดบ้านฮะถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ฮะสามประตูต่อศูนย์ครับผมและก็นัดที่สี่ฮะเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมแล้วก็นัดที่ห้าครับในแชมเปี้ยนลีกครับบุกไปแพ้อินเตอร์ฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลนั้นค่อนข้างจะดีวันดีคืนครับไล่ถล่มคู่แข่งมาแล้วเนี่ยฮะแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะฮะยิงสามลูกขึ้นห้าลูกขึ้นมาสองนัดแล้วนะฮะและนัดนี้ฮะเจอกับฟูลแลมนะฮะเจ้าบ้านเนาะก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอครับบทจะชนะก็ชนะบทจะเสมอก็เสมอฮะบทจะแพ้ก็แพ้ง่ายๆครับสำหรับฟูลแลมเนาะแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ได้แย่ฮะซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยของฟูลแลมเนี่ยดูดีกว่าปีที่แล้วยิ่งนัดล่าสุดครับที่ไปยันเสมอสเปอร์ได้ผมว่าระบบของฟูลแลมเนี่ยเริ่มจะเข้าที่เข้าทางและโดยการซื้อนักเตะนะฮะอย่างสมิธโลมาผมว่าคนนี้คือ playmaker คนใหม่โดยแท้จริงนะฮะที่จับคู่กับเปเรล่านะฮะที่คอยป้อนบอลตลอดเนาะแต่ว่าการมาเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยแน่นอนครับอาร์เซนอลมีหน้าที่คือต้องไล่ลิเวอร์พูลให้ทันฮะและแมตช์แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แมตช์หนึ่งที่อาร์เซนอลต้องข้ามผ่านไปให้ได้เนาะเราลองมาดูนักเตะที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันดีกว่าเริ่มจากฟูลแลมครับแน่นอนครับก็ต้องเป็น playmaker อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนาะก็จะมีทั้งหน้าสมิธโลนะฮะลาอูกิมิเนสฮะดัชนโวของทีมเนาะเปเรล่านะปีกนะฮะกล้ามใหญ่ฮะอย่างอาดามาเตาเร่นะครับผมก็นักเตะเหล่านี้ฮะก็จะเป็นตัวชูโรงนะฮะของทางด้านฟูลแลมอยู่แล้วนะเป็นนักเตะตัวหลักเนาะซึ่งการรับมืออาร์เซนอลเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากของฟูลแลมเนาะเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีนักเตะที่ค่อนข้างจะเพียบพร้อมและยิ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้โอเดการ์ดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยวูบวาบหวือหวาเกมบุกดูดีมากเหมือนได้ playmaker คนเดิมกลับมาแล้วเมื่อ สองสาม นัดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่จะมาชนะสามนัดเนี่ยสะดุดค่อนข้างเยอะทั้งเสมอและก็แพ้นะฮะเพราะเป็นการขาดโอเดการ์ดนี่แหละครับแต่ตอนนี้นะครับ playmaker ชาวนอร์เวย์ฮะได้กลับมายืนประจำแดนกลางเรียบร้อยแล้วแล้วก็สร้างความแตกต่างในแดนกลางได้อย่างเห็นได้ชัดเมื่อสามนัดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยสามารถยิงประตูคู่แข่งได้ถึงสิบห้าลูกในสามนัดผมว่าเป็นสถิติที่เยอะมากๆครับผมและนัดนี้ฮะผมก็คิดว่าอาร์เซนอลฮะจะบุกมาชนะได้ฮะสองประตูต่อศูนย์อย่างแน่นอนครับผม
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้าย
สเปอร์ครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับ
ว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรม
ดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
แล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะอ่าใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับ เป็นการพบกันนะฮะระหว่างสเปอร์ครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับ อย่าลืมนะครับคู่นี้เป็นคู่ไฮไลท์ของ เดอะแจกซอคเกอร์ ในวันนี้นะครับ เพราะเป็นคู่ที่สามนะฮะและคู่นี้ครับจะเป็นคู่ที่เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมก็คือการทายสกอร์ครับว่าสกอร์ใครจะชนะและจบที่เท่าไหร่นะครับผมส่งมาล่วงหน้าฮะใต้คอมเมนต์ก่อนบอลเตะหนึ่งชั่วโมงครับแต่อย่าลืมกดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามทางด้านเพจของ เดอะแจกซอคเกอร์ นะครับผู้ที่ทายถูกนะครับผมสิบท่านแรกนะครับผมจะได้รับเสื้อเกรด player ไปเลยนะครับผมอ่ะเรามาฟังบทวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเราลองมาดูนะฮะทั้งสองทีมนะครับผมจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเรามาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมดีกว่าเริ่มจากเจ้าบ้านครับแข่งไปแล้วสิบสามนัดฮะชนะหกเสมอสองแล้วก็แพ้ห้าครับยิงได้ถึงยี่สิบแปดประตูแล้วก็เสียสิบสี่ประตูนะครับปัจจุบันนะฮะอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับผมส่วนทางด้านเชลซีครับแข่งไปแล้วสิบสามนัดฮะชนะเจ็ดเสมอสี่แล้วก็แพ้สองครับยิงได้ยี่สิบหกประตูครับแล้วก็เสียสิบสี่ครับผมปัจจุบันอยู่ที่อันดับที่สามครับผมซึ่งฟอร์มก็ดีวันดีคืนมากครับสำหรับลูกทีมของคอเรสกานะครับผมเราลองมาดูสถิติที่น่าสนใจนะครับผมเจอกันมาสิบห้านัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์เนี่ยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเองนะฮะแล้วก็เสมอสามและที่เหลือเป็นเชลซีเนี่ยชนะไปได้ถึงสิบครั้งนะครับและล่าสุดครับเชลซีฮะเพิ่งจะชนะสเปอร์มาครับผมอ่าวันที่สามพฤษภาคมปีที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมถ้าเกิดเราดูฟอร์มการเล่นในปัจจุบันนะฮะลูกทีมของมาเลสกาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีวันดีคืนเนาะและนัดที่ชนะทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็ถล่มในบอลอ่าคอนเฟอเรนซ์มาได้เนี่ยผมว่าตอนนี้ความมั่นใจและโมเมนตัมเนี่ยอยู่ทางฝั่งของเชลซีแต่ว่ามีข่าววงในครับจากทางด้านของสเปอร์ครับว่ามีนักเตะจอมเก่าบางส่วนครับเริ่มจะไม่พอใจแท็กติกของนายแอนซะแล้วนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ของสเปอร์สังเกตไหมครับว่าฟอร์มสเปอร์เนี่ยค่อนข้างจะสวิงมากเลยชนะแมนซีเสร็จปุ๊บมาเสมอกับฟูแล่มเนี่ยฮะเพราะว่ามันมีการไม่เชื่อมใจกันครับระหว่างนักเตะและผู้จัดการทีมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข่าววงในนะอันนี้ก็เป็น trick ให้รู้นะฮะที่ที่ผมทราบมาเนาะอ่ะไม่รอช้าครับเราไปต่อกันดีกว่าเนาะเรามาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดกันก่อนเนาะเริ่มจากเจ้าบ้านครับเพิ่งจะเสมอกับฟูแล่มมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็เสมอกับโรม่าฮะ สองสอง ครับแล้วก็ไปชนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับศูนย์ประตูต่อสี่ครับแล้วก็เปิดบ้านฮะแพ้ให้กับอิปสวิชทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อสองครับผมแล้วก็แพ้ให้กับกาลาตาสลายครับสามประตูต่อสองครับในฟุตบอลยูโรปาลีกฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะฟอร์มการเล่นสวิงมากฮะบทจะชนะก็ชนะเยอะบทจะเสมอก็เสมอดื้อๆบทจะชนะก็ดันมาเสมออีกบทจะแพ้ก็แพ้ดื้อๆครับเปิดบ้านมาแพ้อิปสวิชอย่างเงี้ยนี่นะฮะคือเทคนิคของนายแอนเนี่ยผมค่อนข้างว่าถึงเป็นที่คาใจสำหรับนักเตะตัวเก่านะฮะอย่างสเปอร์นะฮะจากตามรายงานของอ่าสื่อในอังกฤษนะที่ผมไปอ่านข่าวมาเนาะส่วนเชลซีครับแน่นอนฮะดีวันดีคืนฮะเพิ่งจะถล่มนะฮะแอสตันวิลล่ามาสามประตูต่อศูนย์ครับผมแล้วก็บุกไปชนะนะฮะไฮ เดนฮิมนะครับผมนี่ก็เป็นทีมในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับผมอันนี้คือส่งตัวสำรองลงนะแต่ก็ยังบุกมาชนะได้ฮะ สองศูนย์ ฮะถ้าเอาจริงๆนะฮะผู้เล่นเชลซีนะฮะแบ่งได้เป็นสามทีมถึงสองทีมเลยนะฮะเพราะมีผู้เล่นใช้งานได้เยอะมากครับนะฮะก็เลยไม่เป็นปัญหาครับสำหรับเชลซีเมื่อมีผู้เล่นบาดเจ็บเนาะพร้อมจะมีนักเตะที่สามารถทดแทนได้ตลอดเวลานัดที่สามครับอ่าไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ฮะหนึ่งประตูต่อสองครับผมและนัดที่สี่ครับเสมอกับอาร์เซนอลฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมแล้วก็นัดสุดท้ายฮะถล่มฮะนอร์ทฮะมาแปดประตูต่อศูนย์นะครับผมในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมต้องบอกว่าฟุตบอลถ้วยนี้คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเชลซีก็เป็นเต็งหนึ่งในถ้วยนี้เหมือนกันนะฮะนี่ขนาดว่าส่งชุดผู้เล่นที่ไม่ดีที่สุดลงทำการแข่งขันนะฮะก็ยังถล่มเรื่อยๆมานะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคฮะเราลองมาดูนะฮะนักเตะที่น่าสนใจของทั้งสองทีมฮะแน่นอนฮะสเปอร์ฮะก็ต้องหวังพึ่งซอนฮะแล้วก็เจมส์แมดดิสันฮะโซลันเก้นะครับผมแล้วก็ยูรอฟสกี้นะครับผมที่จะเป็นแกนหลักเนาะแล้วก็แนวรับก็มีโรเมโรเช่นเดิมครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่านัดนี้จะผีเข้าผีออกหรือเปล่าเพราะดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยสวิงมากเลยแต่ทางฝั่งของเชลซีครับผมจะไล่ล่าครับแล้วก็พิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์ฮะนิโคลัสแจ็กสันฮะที่ตอนนี้ก็บอกว่าฮอตจริงๆฮะยิงอย่างต่อเนื่องครับผมแล้วก็ยังมีเนโต้ฮะปีกความเร็วสูงของโปรตุเกสที่ขึ้นมายึดตัวจริงได้อย่างถาวรและแล้วก็ยังมีกองกลางอย่างอ่าเฟอร์นันเดสนะฮะแล้วก็อ่าไคเซโดนะครับผมก็ยืนประจำการอยู่เรียบร้อยแล้วนะคุมแดนกลางนัดนี้ฮะสูสีฮะคิดว่าบอลน่าจะออกไปทางเสมอแต่ผมคิดว่านัดนี้ฮะติงไปนิดนึงฮะทิ้งสกอร์สูงไว้เลยดีกว่าผมมั่นใจว่าคู่นี้ยิงกระเบิดเถิดเทิงฮะไม่ สองสอง ก็ สามสาม แต่สกอร์ที่คาดครับถ้าเลือกผู้ชนะได้ผมขอเลือกไปทางเจ้าบ้านครับจะสามารถชนะมาได้ฮะสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมโอเคครับอย่าลืมนะครับผมคู่นี้ฮะเป็นคู่ที่เราร่วมเล่นกิจกรรมกันครับก็คอมเมนต์กันมาเยอะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมเนาะโอเคงั้นวันนี้ครับก็ไปตามลุ้นไปตามเชียร์กันได้เลยครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็สนได้เลยครับวันนี้ครับทางช่องเดอะแจกซอคเกอร์ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ